สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคนหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูมาเชียร์ฟุตบอลในนัดสุดท้ายของไทยพรีเมียร์นะ วันนี้เชียงรายยูไนเต็ดพบกับสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศวันนัดสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง ซึ่งคนหนึ่งก็ไม่ค่อยได้มานานเลยนะ ดูแต่ทีวีนะครับ วันนี้จะพามาชมนัดสุดท้าย ดูบรรยากาศความสนุกสนานการเชียร์บอลวันนี้กันครับ ไปกันครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ ที่ขายตั๋วนะครับ นักแฟนบอลเชียงรายก็โอ้มายังกันหนาแน่นเลยนะฮะตอนนี้ฮะ บรรยากาศด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณจะได้รับเป็นพวงกุญแจไปเลย และพวงกุญแจของเรามีที่เปิดขวดให้ด้วยนะคะอ่า
สองสองสามเหรอ สองสามเหรอครับ
ครับ
โอเคโอเค
สองในสามคุณพี่ อ่ะ
โอเค ได้ นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่นักอ่าของเชียร์ทั้งหลายต่อแถวนะครับ เพื่อจะเข้าไปเชียร์ฟุตบอลนะครับ โอ้โหแถวยาวมากเลยนะ แต่หลังคานี่อาคารหนึ่งนะครับ มีสองแถวตรงนู้นนะฮะ ยาวถึงนู่นเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวคนหนึ่งไปต่อแถวกันที่สนามแล้วนะเดี๋ยวไปดูครับ โอ้บรรยากาศครับ โอ้โห มันเยอะมากครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับในสนามสนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะ กองเชียร์มาเต็มสนามเลยฮะ ดูฮะ โอ้โห เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้นะครับ อันนี้กองเชียร์สมุทรปราการนะฮะโอ้ มาน้อยแต่ก็เชียร์นะ โอ้โห นักเตะกำลังมาแล้วนะฮะ อืม นักเตะมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะนักกรรมการมาแล้วนะถือลูกบอลแล้วนะฮะ เตะสิงห์เชียงรายลงสนามแล้วนะครับ โต้กับสมุทรปราการ เอฟ ซี นะครับ อืม นี่คือนักเตะของสมุทรปราการนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หลังวอร์มแล้วนะฮะ โอ้เอามาเชียร์นะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ เชียงรายจะได้เป็นคนเคลียร์บอลก่อนนะฮะ กรรมการมองแล้วนะครับ อืม บรรยากาศเดี๋ยวนี้คึกคืนมากเลยฮะ ส่วนยานะครับโอ้โห เชียงรายได้บอลครับ โอ้ยเกือบได้แล้วฮะ เกือบไปเกือบไป มุมกว้างครับ อืมเตะออกก่อนครับ บรรยากาศครับ เชียงรายได้บอลครับตรงนี้เอาละลูกนี้มาฮะ โอ้ยเสียดายมากเลย เชียงรายจะได้ทุ่มนะครับตอนนี้ ทุ่มให้บิวบิวพักบอล โอ้โหเก๋าจริงฮะ เก๋าสุดๆครับ นี่ทุ่มต่อให้ โดนนี่โอ้ย อย่างได้บอลครับ ทุ่มต่อครับตอนนี้ โอสันมองอยู่ เออ โอ้โหจ่ายบอลได้สวยงามมาก อืม โอ้ยบิวครับบิว โอ้ย เกือบไปครับ ไปบอลโอ้บิวครับเอาเลย เกือบไปโอ้โห เสียดายมากเลย ยังได้บอลต่อครับยัง โอ้ยังได้ต่อครับยังได้ต่อครับ เอาละ โอ้ โอ้ ตอนนี้เชียงรายกันได้ลูกฟรีคิกครับ ไหนเรามาลุ้นดูฮะ ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ โอ้อัดแรงเลย อัดต่ออีก โอ้ โอ้ได้เหลืองซะงั้น มาแล้วครับได้ทันหรือเปล่าโอ้ยไม่ทัน เชียงรายเล่นต่อครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ผ่าน โอ้โต้กลับครับตอนนี้ ตายแล้วเอาแล้วว่าไง ทางเส้นฝั่งซ้ายเขา ไม่ผ่านครับ นี่ได้บอลแล้ว โอ้ฟาวโอ้โห ใช่แล้วเก็บลูกขึ้นมาครับโอ้จ่ายไม่ผ่าน สำหรับการบุกต่อครับ
ก็มันจะดึงกางเกง
อือหือ
ดึงกางเกงก็หลุดเลย
โอ้ไปไงฮะ โอ้ย ล้ำหน้าครับ ตอนนี้เชียงรายบุกต่อครับ โอ้ เสียดายมากเลย เสียดายไม่แม่นพอครับ สมุทรปราการก็บุกต่อ โยนยาวตรงนี้ว่าไงโอ้ได้บอลครับ เปิดตรงนี้ โอ้ย เกือบไปเกือบไปลุ้นดูครับ โอ้ อ่า ได้ฟาวบ้างครับได้ฟาวบ้าง บอลนิ่งครับต้องบอลนิ่ง อืม ลุ้นครับลุ้นครับ ได้บอลต่อ อ่าได้บอลครับ อ่าลอดขา อือหือ ต่อข้อบอลเยอะฮะ กรรมการมาแล้วไปดู วี ที อาร์ นะฮะ ตัวนี้เป็นลูกแฮนด์บอลหรือเปล่านะฮะ เอาแล้วว่าไงฮะ โอ้โห เช็ค วี ที อาร์ อยู่นะครับ ม กรรมการมาแล้ว โดนลูกโทษนะ โอ้ โดนจุดโทษจนได้ครับ อันนี้จุดโทษนะครับ ดูที่ว่าสมุทรปราการจะขึ้นนำเชียงรายหรือเปล่านะครับ ได้จังหวะลูกแฮนด์บอลนะครับ ไม่ว่า นนท์จะเซฟได้หรือเปล่านะครับ แล้วขึ้นนำของสมุทรปราการนะฮะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สมุทรปราการนำหนึ่งศูนย์นะครับตอนนี้ ตอนนี้เปลี่ยนโสติพัฒน์ แทนชัยวัฒน์อุรามนะฮะ ได้บอลเลยฮะ โอ้ ต่อบอลสวยงามมากครับ โอ้โห เชียงรายบุกแล้วครับตอนนี้ โอ้ ตัดอีกแล้ว ตอนนี้หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ ก็เหลือก็เวลาหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นกำลังบาดเจ็บนะครับ น่าจะเป็นอีช็อตสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับครึ่งแรกตรงนี้นะครับ โอ้ตรงนี้ปั๊บโอ้ เกือบไป โอ้ย จับบอลยาวไปหน่อยฮะ แต่ลูกนี่จะช็อตสุดท้ายจริงๆแล้ว โอ้โหมีได้บอล โอ้โหตรงนี้ โยน เอาจนได้เอาจนได้เอาจนได้ โอ้ โอ้โห โกครับโกครับตอนนี้ เก้ามาแล้วครับ อีกเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ย กดหมดเวลาเลยฮะ โอ้ยร้อยบอลสิบสามนะครับโอ้ โอ้ปรับหมดเวลาทันทีเลยฮะ เป็นช็อตสุดท้ายเลยนะฮะ โอ้ มีประท้วงนะฮะ เริ่มเคลื่อนหลังแล้วนะครับตอนนี้สมุทรปราการก็ ย้ายฝั่งนะครับเสมอต่อหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ อืม เชียงรายได้บอลครับ สมุทรปราการยังบอลได้ได้บอลนะฮะ ตอนนี้เชียงรายได้ลูกฟรีคิกครับ เรามาลุ้นจังหวะนี้ดูฮะ ว่าจะได้หรือเปล่า มาลุ้นดูครับ กำลังตั้งกำแพงอยู่ครับ มาดูลูกจังหวะนี้ครับ โอ้โหกำแพงของสมุทรปราการสูงๆเท่านั้นเลยจะข้ามหรือเปล่า ลองดูครับ ลุ้นดูครับ รถตรงนี้โอ้ยติดกองหลังอะ โอ้ยเซฟ เซฟสุดๆเลย โอ้ประตูเหนียวมากเลย ยังได้ยังได้ยังได้ตัวครับ ยังได้อยู่ครับ โอ้โหฟาวครับโอ้ยโอ้ จังหวะนี้ โอ้กำลังมันเลยฮะคนนี้ ฟาวครับฟาวครับฟาว เรามาลุ้นรุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากฟรีคิกเมื่อกี้เราได้แล้ว ที่กำแพงนะครับตอนนี้ได้ ต่อเนื่องเลยครับ มาดูว่า ใครจะยิงใครยิงเข้า มีโชติพัฒน์ด้วยนะ มาลุ้นตรงนี้ครับ โอ้ย เกือบไปครับ ประท้วงว่าลูกมุมครับ เชียงรายบุกต่อครับตรงนี้ โอ้ย เกือบไปครับ โอ้ตัวนี้เร็วมากเลยเจริญศักดิ์เนี่ย อืม ปีโดนกับเจริญศักดิ์ครับ โยนข้ามฟากไปฮะ อืม เราโต้กลับครับ โอ้บิวครับ โอ้ เสียดาย แต่กันรับเป็นกันลุกครับ บอลนะ โอ้ย เสียดายมากครับ โอ้ยเกือบไป เราลูกแต่มุมครับ โอ้เจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว โอ้ยอมรับเลยสุดสู้สุดๆเลยครับ อืม โอ้โห ออกมาสวยครับ อืมจะไป เชียงรายยังบุกต่อเนื่องนะฮะ อืม บอลยังได้อยู่นะฮะ อืม อืม เป็นแกนครับบุกต่อครับ เอ่อเชียงรายเป็นตัวนะฮะ เป็นฟิลิปเป้ออกมาครับ เป็นปฏิพัฒน์ออกนะครับ เออ เอาตัวใหม่มาเสริมครับ ตอนนี้เวลาเหลืออีก เจ็ดนาทีนะ ตอนนี้สมุทรปราการได้บุกต่อครับ เอ่อไม่ผ่านมือประตู ตอนนี้สกอร์ก็หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้โชว์ให้ดู เหลือเวลาอีก เจ็ดนาทีนะครับ ได้บอลต่อครับ โอ้ยเกือบไปฮะ โอเคเดี๋ยวคนหนึ่งก็ จะรีบกลับก่อนแล้วกันนะกลัวรถติดนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนัดต่อไปที่มีโอกาสก็จะมาถ่ายให้ทุกคนมาดูนะครับ ไม่รู้ว่าผลจะจบเท่าไหร่นะครับเหลืออีกเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้บรรยากาศกำลังดีใจนะตอนนี้เชียงรายขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเสียดายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับโอเควันนี้ถ่ายประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้านะครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับกับ เชียร์ฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันเจอทริปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับที่เชียงรายนะครับ